ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลหนุนดวงชะตาเสริมบุญบารมีให้กับตนเองจึงขอเชิญชวนท่านาสาธุชนผู้มีจิตสราทั้งหลายได้ร่วมกันสวดมนต์ภาวนาเป็นลำดับสืบไปอิมินาสักการณนาพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาารณนา อัมมังอภิพุชยามิอิมินาสักการณนาสังขังอภิพุชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเจมิสวาะขโตภะคะวตาธรรมโมธรรมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะตตุสาวกสังโฆสังขังนาม,ามิวันทามิพุทธังสัพพเมตุสังขม,มัติธรรมิพันเตวันทามิธรรมังสัพพเมตุสังขม,มัติธรรมิพันเต วันทามิสังคังสัพพเมตตสังฆามาะะเมพันเตมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักณะทายะติสระเนนะสหปัญจสิรนิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักณะทายะ ติสระเนนะสหปัญจสิรานิยจามาตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาติสระเนนะสหปัญจสิรานิยจามา Tak makmat Tak sapa kau waktu Arahoto Sama Samput Tak sapa nak mu Tak sapa kau Sama Samput Tak nak mu Tak sapa kau Sama สามพวดทานาพวดทังสารนังคันจามิธรรมังสารนังคันจามิสงคังสารนังขันจามิตุติยัมปิพุททังสารนังคันจามิตุติยัมปิดธรรมัง สารนังการชามิตุติยมปิสังขังสารนังการชามิตติยมปิพุทธังสารนังการชามิตติยมปิธรรมังสารนังการชามิตติยมปิสังขังสารนังกัรชามิ อาาติปาตาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยามีอาทินาทานาเวรมะีสิกขาปัทังสมาธิยามีกาเมสุมิชาจาราเวรมะณีสิกขาปัทังสมาธิยามี มุสาวาทาเวรมณนีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยัตมาชัดปมาทัฐานาเวรมะนีสิกขาปัทังสมาธิยามี อิติปิโสภัควาระหังสัมมาสัมพุทโธเวจาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกาวิทูอนุตตโรปุริสัทธมมัสสาลติสัทธาเทวมโนสานังปุทโตภควาติสวะ

Nu pakkawa watto sangko yaaya patipan <Sessimitation> nu pakkawa watto sawawa ka sanggo samami ejipatipan nu pakkawa watto sawawa ka sangango

สหาสมพิเนมิตสาวทันตังครีเมขลังอุทิตภูรสเสนมารังทานาทิธรรมมวิทินาชิตวามุนิโตตันเตชะสาวาตุเมชยมังคลานิมาลาติเร ตรรมปโยุติจิตตสาปลัดเนงโครัมปนาราวกกมาคคมัททัยักขังขัน,าาน,นติสุทันตวิทินาชิตตวามุนินโตตันเตชะสาภาวตุเมชยมังตลานินาราคิวิก กัจจวรังอติมาตัอุตังทาวกิจักกามเสนีวสสุธารุนันตัเมตตบุเสกาวิจินาชิตตวามุนีโตตันเตชะสภาวตุเมจะยมังคลานิอุกีจตคกขัมามติหันทะสุธารุนันตัง คาวันติโยชนปะปะถังคุริมารวันตะยินทีพิสังขาตะมโวชิตตวามุนินโตตันเตชะสาภาวตุมเะยะมังคลานิกัตตวานักกัตทมุทลังอิวัคขาพพิเนยาจินจายทุก เาวาจะจนังฉะนักกายยมัดเจสันเตโสมาวิทินาชิตตาวานุนินโตตันเตจะสาภาวะตุเมยัยมังคลานิ सञ्चं विहायमति सञ्चकवार्थकेतुं वार्ता प्यूरोपितामन्नं प्रति अन्ध उतं वन्यापे มุนินโทตันเตชะสะาวตุเมชยังมังขารานินันโทปานันคาพุชขังวิอุธังม,มาอิทนทิงปุนเตนะเทระพุกเกนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิตินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสะาวตุเมชยัมัง ලානිතුකා iපදරkhද සුທතහທ්‍රmbang விສจดติ මේຈ පකා පිිທana ရන ක theන iທນචතවා thතන්තຈසා පවතු ชัยมังคลานิเอตตาปิปุตทัชยมังคลาอัตถคทาโยวะจันโนจินะจินเนสารเตมันตันตเอตวานันเนภวิวิธานิจุปันตวานิโมขังสุขังอธิขเมยยะนะรุสสะพันโย

เจนะหัวตุเมชยมังคะระชยันตตัวโพิยามูเลสากยานะนันทิวัดโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาันสุชยมังคะเลอปราชิตตปัดลังเกสีเสปัตาวิปกคะเลอภิเศเกสามปพุธ ฐานังอาคัมปันตัวปโมทติสุนักขันตังสุมังคารังสุปปาตังสุหุตตังสุขโนสุโมตโตจะสุขิถังพัมมะจาริสุปทานินังกายกรรมังวาจากรรมังปทานกินัง ปัตถกินังมนกรมมังปาจิจเตปัทักินาปักถกินานิกันตาวานราพันตันเทปัทักินเนภาวะตุสัพพมังขรังรักขันตุสัพปัเทวตาสั พระพุทธานุภาเวนัสัทธาสติภาวันตุเมภาวตุสสะภะมังคลังรักขตุสสะปะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสัทธาโสติภาวันตุเมภาวตุสสะภะมังคลัง ดังขันตุสาปฏเทวตาสัพสังฆานนอาเวนัสธาสวดีพระวันตุเมโพชังโกสติสังขาตุธรรมนางวิมจโยตถาวิริย ปีติปันเสินทิพดชังคาจัตถาปะเรสมาทุเปกับพุชังคาสันเตเตสัมปัทสินามุนินาสัมมาทักขาตาภาวิตาภาหุริกาตาสังวันตันติอภิน ยายะเนมพานายะจักภูธิยาเอเตนะสัตเจวัตเชนะโสทิเตโหตุสัมพัทธ,ธาเอกันสมิงสมะเยนาทุโมคันลาน,านจาักกันสปัง คิราเมทุมขิตเตชิตสวะโพังเทสันตะเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโลคามูจิงสุตังขะเนเอเตนสันจวเนัเจนสจิตเตโคตุสัมปธา เอกธาธรรมราชาปิเครตเมนาเพียเปยริตโตจุนทัดเทเรนตันเยวพานาเปตะวานาสาธรังสัมหูทิตตะวะจะอาพาธาตมหาบุมหาสิกฐานโสเอเตนสันเจ้า วันเจนะโสทิเตโหตุสัพะทาปะหินาเตจะอาพาธาตินันนำปิมาเหสินังมังคาหะตะกิเลสาวะปัตตาโนปันติธรรมะตังเอเตนะสัจวัต เจนะโสจิเตโหตุสัมภะธาุปุตตะกโมระเภปุตตังธนกาโมระเภทนังอัธิกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภะขวายะมะราชาโนภาเวสุวรรณโนมะระนังสุขังอรหังสุขโต นโมพุทธายะชยอสสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังจัตุสัจจาสัก ประสังเยพิวิงสุนราสภาทันหังกลาทโยกพูทาอาทวิสทินายกาสาพเทพทิติตามัยหัมัททักเกเตมุณิสราสีเศพทิติโตาม่ยหัมพูทธามโมทเวิรวจันเน สังโฆปติทธิโตไมหังอุเลสัภะกุณากะโรหัตเเยเนอนุรุนโตสาลีปุลโตจตักกินเนโคนทันโยปิติภาคันสมิงโงคันราโนจวามเก ข้ากิเนศวเนไมหังอาสุงอานัติะลังลาการสัพพุจมะหานามโอปภาสุงวามโสตะเกเกสะโตเบติภาคันสมิงสุริโยวัปปังการวนิเินโนเสริสะ ปันโนสุพิตรมุนิปุงกวัคุมารกันสะโปรเทโรมะเหสิเจตตวาทักปวโสไม่หัมวัฒเนนิจังปฏิทถาสิกุณาการุปุนโนอังคุริมารวจะอุปาลีนันตเสวลีเทราปันจะอิเมชตานลาเต तिलका ममा शेषा सीति महाते राविचिकाचीन शावका एता सीति महाते राचितावन् क्वचिन् वरसा च रन्ता तिलते च माङ्गेषु सन्धिकार อุรโตอาสิทธากินเนมเมตสุนตกะหะชัคขังปานชโตอาสิวาเมอากริมารกงขันธโมระเปริตตันจะอาตาณติยสุนตกะอากาเสชทังอาสิเสสาปการสัต พิตาชินนานาวรสังยุตตาสัตตาปากะลังกตะวาตปีตาทิสันชาตาภาอิรัตชาตุปันภาวะอเสสาวินายังยันตุอนันตจินตเตจสาวะสัตโตเมสกะตินเจนะสัทธาสัมปูรทัปัญชเรชินปัญเชรมะ ហោៃ Shaun� ជ ourt ្ខ ußen ័ជា� е ៉� invers prix capacity គីផបសំ �ichi ញ្រើឆ្មស្សើងដ់ទសើង� ü n d ข้อชนานุภาเวนะจิตุปันเทวทุธรรมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะจิตตันตรโยสัตธรรมมานุภาวะปา,าวิตัวจรามิจิตนาปันชาเรติบทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อาหังส ah ah no oh, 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 ุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหังนิทุกโโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหังอานีโกหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตานังปะิหะรามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภัยอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิดบทดแผ่เมตตาให้สัรพสัตว์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแจะเจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเอาเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอพิญาปชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อัน,นิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตาังปริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดคำอธิษฐานอโหสิกรรมข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิน้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไปด้วยอาณิสง์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติบริวารและผู้อุปการลคกณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเธอบทแผ่ส่วนกุศลอิทังเมมาตาปีตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตารขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มันดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มันดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตายโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมครุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครุปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเวรินังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทังสัพพสัตตานังโหตุสุขีตาโหตุสัพเพสัตสตาขอส่วนบุญน,นี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงข,ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิดกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าขออุทิศย์บุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ภบใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ